สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวนะคะ ตัวปิดผมบาง ผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทางร้าน VERYWIGS นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ งานทอซิลหนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดี นี่คือแม่ค้าแหวกออกมาให้ดูนะคะ ว่าหนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดีแบบหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ประมาณนี้เลย ตัวพื้นงานของเขานะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะ ความลึกนะคะจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้ว ความยาวเส้นผมของตัวนี้นะคะ วัดจากกลางศีรษะจนถึงปลาย จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆผมยาวนะคะ ก็ตัวนี้พร้อมกับกิ๊บป๊อปแป๊กสี่ตัวเปิดออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็ติดบริเวณที่เรามีปัญหาได้เลย ซึ่งก็คือของแม่ค้าก็คือผมบางนะคะ บางทั้งหัวนะ แล้วก็ติดตรงกลางหัวนี่แหละค่ะ ก็ติดลงไปเลย ค่อยๆติดก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบมาก ค่อยๆไล่ให้มันแบบว่าดู smooth ดูกลมกลืนนะคะ นี่ค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าคิดว่าไม่โอเคก็ติด ติดใหม่ได้นะ แม่ค้า โอเค ติดให้แน่นนะคะ เทคนิคที่จะติดออกมาแล้วก็สวยที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะทำการหวีผมเซ็ตผมนะคะ หวีที่แม่ค้าใช้จะเป็นหวีสับหวีวิกโดยเฉพาะนะคะ วิกแฮร์พีเส้นไหมเกาหลี หรือว่าจะเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือใช้ตัวนี้นะคะ จะช่วยถนอมเส้นผมของทาง ทาง เอ่อ ร้านเราได้นะคะ ก็คือเส้นผมที่แบบ เป็นผมทั้งผมแท้แล้วก็เส้นไหมเกาหลีนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาหนีบโชว์ให้ดูนะคะ นี่แม่ค้าเปิดไฟแล้วนะ ก็คือถ้าเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถหนีบได้แน่นอนนะคะ ไม่รั่ว ไม่ขาด ไม่ร่วง แล้วก็ไม่ละลายนะคะ หนีบได้ค่ะ หนีบได้ทำทรงได้ทุกอย่างเลยนะคะ จะดัดลอนหรือว่าหนีบงุ้มหนีบปลายตรง คือทำได้หมดเลยนะคะ ใดก็ได้นะคะ ก็เซ็ตผมได้ตามปกติเหมือนผมเราจริงๆเลยเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูหนังศีรษะเสมือนจริงนะคะ ก็นี่เป็นหนังศีรษะเสมือนจริงนะคะ ก็ตรงนี้สามารถเปลี่ยนแสกได้นะคะ ถ้าเราอยากจะไดเปลี่ยนแสกไปเป็นแสกข้างนะคะ ก็สามารถไดได้นะคะ เพราะว่าตัวพื้นงานของเขาก็เวลาเราแหวกมาเราก็ยังจะเห็นตัวหนังศีรษะเสมือนจริงอยู่นะคะ ตามพื้นงานที่แม่ค้าได้กล่าวไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวถ้า ถ้าใครสนใจอะไรยังไงนะคะ ก็ทัก VERYWIGS มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ